อ๋อ อันนี้คัน หินตรงกลางจะ กั้นน้ำไว้นะคะ ทำให้ น้ำระบายช้าลงนะคะ ระบายช้าลงนะคะ ก็ทำให้น้ำระบายช้าลง อันนี้ก็จะมี มะระขี้นกนะคะ มะระขี้นกอยู่ข้างรั้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ แต่ น่าจะเปิดนะคะวันนี้เพราะว่าเด็กเปิดเรียน เป็นร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง ร้านตามชุมชนนะคะ ลูกค้าก็ ไม่ต้องไปไกลนะคะ อันนี้ละมุดนะคะ น่าจะเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ ลูกเล็กๆกลมๆนะคะ ละมุดละมุดนะคะ ข่อยก็มีดอกแล้วนะคะข่อย ละมุดดกเหมือนกันนะคะ ดกมากเลยนะคะ อุ้ยพระแม่จ๋าเฮงๆอันนี้เฟื่องฟ้านะคะ เฟื่องฟ้าเกาะอยู่ ไผ่ประดับ อันนี้คุณแม่จำไม่ได้ว่าต้นอะไรนะคะ ใบใหญ่มาก จำไม่ได้นะคะ รักไหมคะรัก รักค่ะ อะไร รักและแคร์นะคะ นี่คือรัก สวยนะคะ ต้นอวบๆเชียว ลีลาวดีสีขาว ดอกจำปาบ้านเรานั่นเองนะคะ ก็ลีลาวดีสีแดงนะคะ ปลูกใกล้กันก็น่าจะ อาจจะมีสิทธิ์ผสมพันธุ์ได้พันธุ์ใหม่ได้นะคะ กล้วยทางรถไฟใกล้จะได้เวลาตัดแล้วนะคะ ลูกเริ่ม อวบอิ่มแล้วนะคะ กล้วยทางรถไฟของเราต้นสูงใหญ่มากนะคะ1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตร ถึงยอด 4 เมตรกว่า 5 เมตร ไม่นับใบนะคะ หรือว่าจะนับใบ ถ้านับใบที่สูงขึ้นก็น่าจะ5 เมตรกว่านะคะ อันนี้ก็ ผักพื้น ผักสวนครัวปลูกเป็นรั้วกั้นหน้าบ้านนะคะ ตกแต่งสวยค่ะ สวยนะคะ อันนี้ โมกนะคะ โมกนี่สูงเกินไปนะคะ ก็เลยไม่ออกดอกนะคะ อาจจะสูงเกินไป ตรงนี้น่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหารนะคะ ก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ตลาดวัดไซนะคะ ตลาดน้ำวัดไซตรงไปก็จะมีขายอาหารขาย ปลาขายกุ้งขาย อะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เวลาเช้าของซอย วัดไซนะคะ แม่ค้าก็จะ ขวักไขว่นิดนึงค่ะ นะคะ กางเกงยีน อันนี้เป็นมือสองนะคะ เสื้อผ้ามือสองนะคะ ยังสวยๆแจ่มๆอยู่นะคะ เศรษฐกิจไม่ดีก็ ปล่อยเสื้อผ้าที่ซื้อไว้เยอะๆก็ปล่อยออกมานะคะ ตรงไหนก็มี ปาท่องโก๋น่ารักตัวน่ารักมากเลยนะคะ น่ารักน่ารักเลย ก็จะได้ยินเสียงเพลงโรงเรียนนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นโรงเรียน ประถม มัธยม วัดไซของเรานะคะ อันนี้คือสัญญาณบอกว่า นักเรียนเตรียมความพร้อมต้องเข้าแถวแล้วนะคะ ใครจะเข้าห้องน้ำห้องท่าก็ไปเข้านะคะ อันนี้คือเสียงเพลงเตรียมความพร้อม สำหรับนักเรียนนะคะ ร้านค้าหน้าโรงเรียนก็ มีนะคะ บริการ ชาวบ้านอยู่นะคะตรงนี้เป็น อาหารก็มีนะคะ อันนี้ก็ ตรงนี้ก็จะมีอาหารสุนัขอาหารปลานะคะ ก็มี เมล็ดพันธุ์ผักต่างๆ มีเมล็ดพันธุ์ขายด้วยนะคะ
ไส้กล้วยจ้าไส้กล้วย
มีคุณครูขาย
ไส้เผือกหมดแล้วจ้าไส้เผือกหมดแล้วเหลือแต่ไส้กล้วยจ้า แล้วก็ครับ
หน้าตลาดก็จะ ครึกครื้นนิดนึงนะคะผักสวยมากเลยกระเทียม70 บาทเองนะคะไม่แพงนะคะ แต่คุณแม่ซื้อที่ ตลาดบ้านคุณแม่ก็จะแค่80 บาทนะคะ ก็แพงกว่าวัดไซนะคะวัดไซของถูกนะคะ วัดไซของทุกอย่างถูกนะคะ ไม่แพงนะคะใครมาแวะมาก็ แวะเข้ามาซื้อได้นะคะซื้อกลับไปบ้านก็ได้นะคะเพราะว่าเป็น ตลาดชุมชนนะคะ น้ำเย็นๆก็มีนะคะน้ำเย็นๆก็มีนะคะ วันนี้ ของโรงงานไม่ได้มานะคะ ของโรงงานไม่ได้มาพวก ปลากระป๋องหรือว่าพวกอาหาร น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรพวกนั้นนะคะมีอาหารกระป๋องแฟ้บสบู่ยาสีฟัน ของที่ ตรงมาจากโรงงานมาขายในราคาถูกวันนี้ไม่ได้มานะคะ ก็จะ มีที่ว่างนะคะก็จะมี พ่อค้าแม่ค้า ก็จะเป็นผู้ปกครองของลูกๆหลานๆที่เรียนโรงเรียนนะคะก็จะมาตั้ง โต๊ะขาย หน้าโรงเรียนนะคะ โอเคอันนี้ก็จะมี ข้าวเหนียวด้วยนะคะ ข้าวเหนียวหมูนะคะหมูฝอยหมูทอดหมูอบ หมูหวานนะคะหมูสวรรค์นะคะ ก็จะมีนะคะคึกคืนค่ะหน้าตลาดของเรานะคะแวะมานะคะ โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ